มโนสัญเจตนาหาร อาหารคือมโนสัญเจตนาเป็นอาหารข้อหนึ่งในอาหารสี่อย่างมโนสัญเจตนาเจตนาคือความจงใจตั้งใจ พร้อมในใจที่ว่ามโนสัญเจตนา มโนสัญเจตนานี้เจตนาก็คือกรรมจะกรรมดีหรือไม่ดีคือกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมก็ตามทีจะนำมาซึ่งผลในคำว่านำมาซึ่งผลนี้ก็คืออาหารอาหารนี้มีความหมายว่านำมาซึ่งผลดังนั้นมโนสัญเจตนาคือความจงใจตั้งใจที่เป็นกรรมที่ตั้งขึ้นในทางใจจะดีหรือไม่ดีก็ตามจะนำมาซึ่งผลดังนั้นเจตนาที่ตั้งขึ้นก็ต้องตั้งในทางใจเท่านั้นไม่ตั้งในที่อื่นเจตนาเรียกว่ากรรมเพราะเจตนาตั้งขึ้นที่ใจจงใจประกอบด้วยอกุศลบ้างหรือในบางครั้งก็เป็นกุศลเมื่อประกอบกับอกุศลก็เป็นเจตนาที่เป็นบาปเป็นอกุศลนั่นแหละถ้าประกอบกับกุศลก็เป็นบุญญากรรมในบางครั้งเราก็เรียกว่าบุญกุศลแต่ที่จริงแล้วมีเจตนาตั้งขึ้นคือความจงใจตั้งใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนใดก็ตามดังนั้นเมื่อมีเจตนาก็คือมีกรรมที่เกิดขึ้นจะเป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมเมื่อมีกรรมก็ถือว่าเหตุได้ตั้งขึ้นเมื่อมีเหตุมีปัจจัยตั้งขึ้นย่อมมีผลดังนั้นคำว่ามีผลเกิดขึ้นนี้ก็คืออาหารนั่นเองกรรมจึงมีผลแน่นอนเพราะกรรมหรือเจตนาไม่ว่าดีหรือไม่ดีก็จะมีผลทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีดังนั้นบุคคลที่มันทำบุญทำกุศล นั่นหมายความว่าเขามีความจงใจตั้งใจในการทำจิตทำใจให้มีกุศลคือมีสติมีปัญญามีความเพียรในการที่จะดำเนินกิจกรรมการงานหรือหน้าที่ให้เป็นไปแบบมีสติปัญญาอย่างดีและสม่ำเสมอสิ่งที่ทำนี้จะนำมาซึ่งผลซึ่งเป็นผลที่แท้ผลแท้หรือผลวิบากผลวิบากซึ่งเป็นผลที่ดีก็มีไม่ดีก็มีซึ่งเป็นผลแท้ที่เกิดขึ้นทันทีเพราะเมื่อมีเจตนาที่ดีจิตก็ดีงามไม่ตกต่ำคือมีความเจริญเพราะเจตนาดีเป็นกุศลส่วนอกุศลซึ่งมีเจตนาเป็นตัวกรรมจะทำจิตใจให้ตกต่ำไม่เจริญนั่นเรียกว่ามีผลนั่นเองหรือเรียกว่าผลวิบากผลวิบากไม่ต้องคอยไม่ต้องคอยนานไม่ต้องคอยชาติหน้าเกิดขึ้นทันที รองรับเหตุที่เกิดขึ้นผลเกิดขึ้นรองรับเหตุไม่ว่าจะเป็นส่วนดีหรือไม่ดีเมื่อผลเกิดขึ้นย่อมจะทำให้มีภาวะของเจ้าของจิตใจนั้นถ้าเป็นผลดีชีวิตก็มีความสงบสุขใช้ชีวิตดีดำเนินไปดีเป็นสุขติมีความสุขในการดำเนินชีวิตพอรู้ถูกรู้ผิดแล้วเลือกประพฤติปฏิบัติได้ให้เหมาะสมแก่ความรู้ของตนได้แต่ถ้าหากว่าไม่มีการศึกษาไม่เข้าใจในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เท่ากับว่าไม่มีสติไม่มีปัญญาการดำเนินชีวิตก็จะขาดความมีเหตุมีผลตามความเป็นจริงก็จะใช้อารมณ์ในการตัดสินถ้ายินดีพอใจก็ติดอกติดใจแล้วก็ดำเนินไปก็จะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพราะหามาสนองความอยากไม่รู้จักพอสักทีส่วนคนที่รู้จักความพอดีพอดีในการดำเนินชีวิตเพราะเขารู้ถูกรู้ผิดรู้เหมาะสมก็จะตั้งสติในการดำเนินชีวิตเขาก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสมเหตุสมผลเหมาะสมดีแก่ฐานะของตนสามารถบริหารจิตบริหารกายให้ดำเนินไปได้อย่างอยู่ดีมีสุขนั่นก็เพราะว่ามโนสัญเจตนาคือความจงใจตั้งใจซึ่งเป็นกุศลเป็นความดีงามก็เป็นอาหารคือนำมาซึ่งผล ผลคือผลที่เป็นผลและวิบากคือผลแท้ซึ่งเป็นผลที่แน่นอนไม่มีผู้ใดจะสามารถมาเปลี่ยนเป็นอื่นไปได้อีกทั้งผลอานิสงส์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นได้เพราะเขาฉลาดในการบริหารชีวิตสามารถทำงานทำกิจให้ได้ผลดีซึ่งเป็นผลติดตามมาจากสิ่งที่เขาทำชีวิตของเขาก็จะมีความมั่นคงดีในชีวิตความมั่นคงดีในชีวิตนั่นก็หมายความว่าสามารถหาปัจจัยสี่ได้มาหล่อเลี้ยงชีวิตได้อีกทั้งมีกุศลกรรมคือมีกุศลเจตนาซึ่งนำมาซึ่งผลนี้ก็จะทำให้มีความสมบูรณ์ดีคือทั้งมีในสิ่งที่เรียกว่าฐานะดีและมีสาระดีชีวิตก็สมบูรณ์ดีได้อันนี้มโนสัญเจตนาซึ่งนำมาซึ่งผลก็จะได้นำมาซึ่งผลตามที่ตนศึกษาจนมีความรู้มีสติปัญญาทำให้ชีวิตดำเนินไปด้วยดีอย่างมีปกติสุขเกิดสันติสุขได้อย่างแน่นอนทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เป็นเรื่องที่เราควรศึกษาแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติก็จะได้ผลดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้